สวัสดีและยินดีต้อนรับ Michel de Montaigne คำขอโทษของ Raymond Sebond มอนเทญในบทความประกอบด้วยทัศนคติของเขาโดยเผชิญหน้ากับ Raymond Sebond วิธีการ นักศาสนศาสตร์คาตาลันที่เสียชีวิตในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก ในตูลูส ซึ่งเขาสอนศาสนศาสตร์และการแพทย์มอนเทญแปลหนังสือของเซบอนให้กับพ่อของเขาที่ชื่อปีแอร์ การวิเคราะห์ธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งนำไปสู่พระเจ้าผ่านความอ่อนแอของเขา การอ้างปรัชญาเพื่อสนับสนุนความเชื่อของนักศาสนศาสตร์ แทนที่จะรับใช้ด้วยความถ่อมตนแนะนำให้ผู้ชายใช้เหตุผลเกี่ยวเนื่องกับความเชื่อ แต่เหตุผลเพียงอย่างเดียวโดยปราศจากศรัทธาไม่สามารถทำอะไรได้ วิทยาศาสตร์ไม่สามารถทำอะไรเพื่อความสุข ความปิติ ความชอบธรรมในจิตใจที่สงบสุขได้ เมื่ออายุ สามสิบห้า ปีมอนเทญสูญเสียพ่อไปและรู้ตัวว่าตาของเขามาถึงแล้วเพื่อเรียนรู้ที่จะตาย เขาเริ่มเขียนสิ่งที่จะกลายเป็นเรียงความ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ปีแห่งนักบุญบาเตเลมี มงแตนถูกครอบงำด้วยสงครามกลางเมืองที่โหมกระหน่ำ เขาเขียนไว้ในหอคอยของคฤหาสน์ซึ่งเขาได้ดัดแปลงเป็นห้องสมุด ร้านหนังสือของเขา เขาใช้ชีวิตด้วยความตระหนักรู้ในตนเองโดยการเพิ่มคุณค่าให้กับมัน ผู้ชายใช้ศาสนามันควรจะตรงกันข้ามศรัทธาและศาสนาไม่ใช่ตัณหาต่ำช้าเป็นข้อเสนอที่บิดเบี้ยวและมหึมาเพื่อหนีจากปรัชญาทางโลกปัญญาของเราก็คือความโง่เขลาต่อพระพักตร์พระเจ้า ข้อสันนิษฐานคือโรคตามธรรมชาติของเรา สงครามเป็นการกระทำของมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่และโอ่อ่าที่สุด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความโง่เขลาของเรา ความสุขและสุขภาพนั้นหวานกว่าสำหรับผู้ที่รู้โหราศาสตร์และไวยากรณ์หรือไม่ หากมนุษย์ฉลาดเขาจะรับราคาที่แท้จริงของทุกสิ่งตามประโยชน์ในชีวิตของเขาเอง ฮอเรซ ปราชญ์เป็นราชาแห่งราชา ลักรีเตีย นักปราชญ์ถอนการดำรงอยู่ของเขาจากความมืดและพายุเพื่อให้อยู่ในความสงบและในความสว่าง ความสงบและความสงบของจิตวิญญาณ ปราศจากกิเลสตัณหาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ตายด้วยวัยชราลิวี ผู้ชายไวต่อความสุขน้อยกว่าความเจ็บปวด เอนนีอุส การมีความสุขมากคือการไม่มีความทุกข์ อ้างโดยซิเซโร ซิเซโร หวานคือความทรงจำของความเศร้าโศกที่หายไป สำหรับโสกราติสหลักคำสอนที่ดีที่สุดของเขาคือความเขลา และปัญญาที่ดีที่สุดของเขาคือความเรียบง่าย บรรดาผู้ที่คิดว่าตนได้พบความจริงแล้ว เป็นผู้เข้าใจผิดอย่างไม่สิ้นสุด เป็นอนิจจังในการเชื่อว่าตนเองสามารถบรรลุความจริงได้ พลินี ใครที่ไม่มีความสุขมากกว่าชายที่ปกครองโดยนิยายของเขา มอนเทนกล่าวถึงมากูไรต์ เดอ วาลอยในงานนี้ พาราเซลซุส นักเล่นแร่แปรธาตุและแพทย์ชาวสวิสเริ่มบทเรียนที่มหาวิทยาลัยบาเซิลโดยการเผาหนังสือของกาเลนและเอวิเซนนา ความดีของอธิปไตยคืออาตาแรเกีย ซึ่งเป็นความไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ของคำพิพากษา โดยแต่ละคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศของตน โสกราตีสได้รับแรงบันดาลใจจากคำแนะนำจากสวรรค์ ความจริงต้องมีใบหน้าที่เป็นสากลเช่นนี้